สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็ง 2 คู่และบอลสูงต่ำอีก 2 คู่ในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียง 100 บาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส 100% สูงสุดถึง 3,000 บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส 10% สูงสุดถึง 1,000 บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ 10% สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ บอลเต็งคู่แรกวันนี้นะครับ เป็นศึก บิ๊กแมตช์นะครับ คู่หนึ่งนะครับ เรียกได้กันว่าสงครามกุหลาบ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 18:30 น.หรือว่า 6:30 น.ของเย็นวันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยผลงานล่าสุดก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับในเกมกระชับมิตรด้วยการถล่มเอเวอร์ตันถึง 4-0 ส่วนทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดผลงานล่าสุดก็ไม่ธรรมดานะครับเสมอกับบียาร์เรอัลในเกมกระชับมิตรมา 2-2 หลายๆคนอาจจะจำได้บียาร์เรอัลเนี่ยเคยเสมอแมนยูมาแล้วในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกและสุดท้ายก็หักอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเอาชนะจุดโทษแมนยูไปได้ในเกมนั้นนะครับถือว่าบียาร์เรอัลคืนความสงบสุขให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าคืนความสงบสุขให้กับโลกนั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยถือว่า เป็นการเจอกันครั้งที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่ลีดส์ยูไนเต็ดกลับมา comeback สู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเองมาแล้วเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 2020 เกมนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป 6-2 แต่เกมในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดยันเสมอไปได้ 0-0 เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา เกมนี้นะครับผมมองได้คำเดียวว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับทั้งได้เปรียบด้วยการเล่นในบ้านในส่วนของขุมกำลังก็ดูได้เปรียบมากกว่าซื้อตัวก็ซื้อตัวที่มีความดังนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกรด B บวกถึงเกรด A เลยนะครับทั้งจอร์ดอนซานโชราฟาเอลวารานแน่นอนนะครับหลายๆคนคาดหวังว่าเกมนี้เป็นเกมเดบิวต์นัดแรกนะครับของทางวารานแล้วก็ซานโชเฮียก็มองว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของทั้งคู่ก็เป็นได้แต่ลีดส์ยูไนเต็ดเคยทำการ เล่นเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับเพื่อที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกนะครับโดยบีเอลซ่าเนี่ยแหละครับบีเอลซ่าคุมลีดส์ปีแรกเนี่ยใช้เกมบุกบูดุดันในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับจนหลายๆคนเนี่ยงงไปเลยนะครับว่าลีดส์ ยูไนเต็ดเนี่ยทำไมเล่นได้ดุดันขนาดนี้นะครับคือเล่นแบบ entertain นะครับปีแรกในการคุมทีมของบีเอลซ่าเขาทำอย่างนั้นแต่พอปีที่2เนี่ยบีเอลซ่ากลับเปลี่ยนสไตล์มีการเล่นที่รัดกุมมากขึ้นเน้นเกมรับมากขึ้นจนสุดท้ายทำให้ตัวเองเนี่ยได้แชมป์ในศึกแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองและการขึ้นมาพรีเมียร์ลีกในปีแรกลีดส์ ยูไนเต็ดเล่นสไตล์เหมือนกับที่บีเอลซ่าคุมลีดส์ในปีแรกนั่นคือเปิดหน้าแรกบูดุดันแล้วพอมาช่วงปลายปลายฤดูกาลลีดส์ ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่เล่นรัดกุมมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมองว่าฤดูกาลนี้นะครับลีดส์ ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะตั้งเป้าไปถึงบอลยุโรป และมองว่าน่าจะไปถึงได้ด้วยแผนการ ใช้งานของบีเอลซ่านะครับและมองว่าเกมนี้ลีดส์จะไม่บ้าจะไม่บู๊จะไม่บ้าพลังเหมือนเกมที่บุกมาแพ้แมนยู 6-2 อย่างแน่นอนอาจจะแพ้แต่แพ้แค่เม็ดเดียวแต่มองว่าโอกาสเสมอของลีดส์มีสูงกว่าดังนั้นนะครับวันนี้บอลเต็งคู่แรกเนี่ยเฮียซ้งจึงให้ไปที่ลีดส์ ยูไนเต็ดน่าจะยันเสมอแมนยูหรือไม่ก็แพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ บอลเต็งคู่ที่2สำหรับวันนี้นั่นคือนอริชซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าเป็นคู่ดึกเลยนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นอริชซิตี้นะครับเป็นน้องใหม่หน้าเดิมนะครับเพราะว่าเคยขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก่อนจะร่วงลงไปสู่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแค่1ปีก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับนอริชซิตี้ นอริชซิตี้เนี่ยผลงานล่าสุดก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลในเกมกระชับมิตร3-0ส่วนลิเวอร์พูลนั้น เอาชนะโอซาซูน่ามา3-1ในเกมกระชับมิตรคู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับในตอนที่นอริชซิตี้เนี่ยเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในช่วงฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เกมล่าสุดที่เจอกันนั่นคือเจอกันในบ้านของนอริชซิตี้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2020 เกมนั้นนอริชซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 1-0 ปีนั้นเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับนั่นคือลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครั้งแรกในรอบ 30 ปีของสโมสร และก็ถือว่านอริชซิตี้ปีนั้นเนี่ยก็พยายามดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างที่สุดแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับตกชั้นไปเกมนี้นอริชซิตี้กลับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็นอริชซิตี้เนี่ยเสียผู้เล่นแกนหลักตัวสำคัญอย่างบูเอนเดียไปด้วย นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือนอริชซิตี้น่าจะสร้างสรรค์เกมไม่ได้นะครับสร้างสรรค์เกมได้ค่อนข้างยากมากกว่า แต่ยังไงนะครับในแนวรับของนอริชซิตี้เฮียยังมองว่า พึ่งพาได้นะครับมองว่านอริชซิตี้เนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างดีแล้วก็วิธีการโต้ของนอริชซิตี้เนี่ยมองว่าจะใช้แบบเปรี้ยงเดียวจบนะครับโดยพึ่งพากองหน้าตัวเป้าอย่างทีโมปุกกี้ส่วนลิเวอร์พูลหลายๆคนรู้สไตล์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเฮียมองว่ามักจะมีปัญหา กับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ยก็เจอในส่วนของลีดส์ ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าชนะก็จริงแต่แพ้ราคานะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องยิงถึง2ลูกและมองว่านอริชซิตี้น่าจะยันลิเวอร์พูลได้แค่1ลูกเท่านั้นนะครับได้ที่1ลูกมองว่านอริชซิตี้น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลที่2-1นะครับไว้วางใจติโมปุกกี้ยังมองว่าปุกกี้ยังคมส่วนฟันไดเนี่ยตอนนี้ต้องเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาก่อนเพราะว่า ลูกที่โดนแฮร์ธ่าเบอร์ลินยิงลูกนั้นเนี่ยโดนล็อกสลังหักเลยสำหรับฟานไดนะครับกลายเป็นมีมใน Twitter ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเฟอร์จิลฟานไดตอนนี้ต้องดูว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะปรับกลับมาได้หรือเปล่าและการสูญเสียแอนดรูว์โรเบอร์สันก็ถือว่ามีส่วนพอสมควรนอริชซิตี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับอาจจะ แพ้แบบเบาๆอย่างที่บอกนะครับคือนอริชแพ้แต่ชนะราคานะครับคู่นี้บอลเต็งเฮียมองว่านอริชน่าจะเข้าวินนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราจะไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่าง เลสเตอร์ซิตี้กับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเป็นศึกของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เจอกับหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตัน ถือว่าเป็น ศึกที่น่าสนใจมากๆนะครับตามโลโก้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผลงานล่าสุดคือการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยการเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0 ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันผลงานล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับแพ้ให้กับเซลตาบีโกมา1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อวันที่7กุมภาพันธ์ต้นปีนะครับเสมอกัน0-0ในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้นั้นเจอกันเมื่อวันที่8พฤศจิกาปี 2020 แล้วก็เกมนั้นเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้1-0ฤดูกาลที่แล้วหลายๆคนจำได้นะครับนั่นคือวูล์ฟแฮมป์ตัน ขาด ในส่วนของการทำประตูนะครับนั่นคือสูญเสียราอูลฮิมิเนสนะครับจากการได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับรุนแรงมากๆสำหรับเคสของราอูลฮิมิเนสนะครับทำให้ วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับซื้อฟาบิโอซินวาเข้ามาแต่ก็ทดแทนไม่ได้ นะครับแต่ วูล์ฟแฮมป์ตันเกมรับยังดูดีนะครับแล้วก็เสียผู้รักษาประตูคนสำคัญอย่างรุยปาติซิโอไปแต่ก็ยังได้โจเซ่ซานะครับผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสเหมือนกันนะครับมองว่าทดแทนกันได้วูฟมองว่า เป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นถึงแม้จะเปลี่ยนโค้ชก็ตามนะครับยังมองว่าคู่นี้เนี่ยโอกาสต่ำเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วสถิติในการเจอกัน3เกมหลังสุดนะครับ ไล่กันตั้งแต่วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ 0-0 กับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่7 กุมภานะครับแล้ววันที่8 พฤศจิกาปี 2020 เลสเตอร์ชนะ 1-0 แล้วก่อนหน้านั้นอีกนะครับก็เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 2020 ในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกันนะครับก็ 0-0 นะครับเท่ากับว่ายิงไม่ถึง2ลูกเลยนะครับสำหรับคู่นี้และมองว่าเกมนี้เนี่ยเต็มที่นะครับคือเลสเตอร์เฉือนชนะนะครับแต่ยังมองที่สกอร์ 0-0 1-1 มากกว่า ดังนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยเฮียจึงเลือกไปที่ต่ำนะครับมองว่าคู่นี้เนี่ยต่ำ 2.5 มาแน่ๆนะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตัน สูงต่ำคู่ที่2นะครับเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มของค่ำคืนนี้เอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับผลงานล่าสุดคือการแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมกระชับมิตร 4-0 ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนั้น เกมกระชับมิตรเช่นเดียวกันนะครับแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบา3-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันที่เอาชนะไปได้1-0 เมื่อวันที่2มีนาต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้าดูจากสถิติย้อนหลัง3เกมหลังสุดนะครับคู่นี้ยิงกันไม่เคยผ่าน2ลูกเลยนะครับ ถือว่ามีสถิติการเจอกันแล้วก็ยิงประตูกันค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับแล้วยิ่งเป็นสไตล์ของราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยเฮียมองว่าในส่วนของการเล่นนะครับค่อนข้างที่จะออกต่ำพอสมควรเหมือนราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยเป็นคนที่มักจะรักษาสกอร์ไว้เสมอ ดังนั้นนะครับเกมนี้มองว่าเอเวอร์ตันอาจจะชนะ 1-0 นะครับคือชนะแล้วก็อุดส่วนเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนนะครับเรารู้กันอยู่แล้วคือเสียยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับกองหลังตัวสำคัญไปแล้วก็เสียกองหน้าตัวสำคัญอย่างแดนนี่อิงไปนะครับทำให้ฝืดพอสมควรถึงแม้ว่าจะมีเชอดัมแต่เชอดัมถ้าฝืดก็ฝืดเหมือนกันนะครับในเกมนั้นๆถ้าหายก็คือโดนอุ้มหายไปเลยเหมือนหายไปจากเกมดังนั้นเนี่ยเกมนี้มองว่าโอกาสต่ำค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับทั้งคู่เนี่ยมีเกมรุกที่ ไม่ค่อยจะยิงประตูได้เยอะเป็นกอบเป็นกำสักเท่าไหร่แล้วในส่วนของเกมรับเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนียวนะครับเหนียวตั้งแต่กลางไปจนถึงกองหลังเลยทีเดียวโอกาสเสมอมีแต่มองว่าเอเวอร์ตันน่าจะชนะได้ที่ 1-0 มากกว่าดังนั้นนะครับคู่นี้จึงเลือกสกอร์ต่ำไปที่เอเวอร์ตันนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็ง2คู่และบอลสูงต่ำ2คู่สำหรับวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอลเต็ง2คู่ในวันนี้ก็คือ ลีดส์ ยูไนเต็ด แล้วก็ นอริช ซิตี้ ส่วนสูงต่ำในวันนี้นะครับให้ไปที่ วูล์ฟแฮมป์ตัน ต่ำ 2.5 และ เอเวอร์ตัน ต่ำ 2.5 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ